BMW iX สุดยอดด้านยานยนต์ของแบรนด์ bmw ที่จะเน้นพิเศษเรื่องการออกแบบภายในให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และให้ความสำคัญถึงความสบายของห้องโดยสาร ในเรื่องของวัสดุ เลือกใช้วัสดุที่มีผิวนุ่มเป็นหลัก ภายในออกแบบมินิมอลที่จะให้ความรู้สึกโล่งและไม่เกะกะสายตา BMW iX มีคอนเซปต์เทคโนโลยี วัสดุในการผลิตทำให้นวัตกรรมของ BMW iX เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตที่ไม่ได้นึกถึงเฉพาะผู้ขับขี่ แต่ยังคงคำนึงถึงสภาพแวดล้อมของโลกด้วย bmw จับมือกับบริษัทผลิตเส้นใยระดับโลก เจ้าของลิขสิทธิ์ Econyl และใช้วัสดุนี้ในการผลิตพื้นพรมและพื้นผิวของ BMW ไอ สาม รุ่นอื่นๆ รวมไปถึง BMW iX เส้นใยนี้เป็นวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และทำมาจากพลาสติกที่เก็บจากทะเล อาทิเช่น อวนจับปลาเก่า แม้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัสดุรีไซเคิล แต่ยังคงมีคุณภาพที่สูง และที่สำคัญ ตลอดกระบวนการผลิตปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่ากรรมวิธีปกติถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถนำกลับมารีไซเคิลซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ หลังสิ้นสุดอายุการใช้งาน ซึ่งตรงกับเป้าหมายของ bmw ที่ตั้งใจจะลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้มากถึง สองร้อย ล้านตันในปี สองพันสามสิบ ดูเหมือนว่าวัสดุนี้น่าจะเหมาะที่จะเป็นส่วนประกอบของ BMW iX ที่มีอัตราการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ ด้านแนวคิดความยั่งยืน เป็นสิ่งที่ bmw ยึดถือเสมอมา ผลิตภัณฑ์อย่าง BMW iX คันนี้ผลิตจากโรงงานสีเขียวที่มีขั้นตอนการดำเนินงานด้วยพลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือเซลล์แบตเตอรี่ ที่มีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ อลูมิเนียมผ่านการหล่อและนำกลับมาใช้ใหม่ การฟอกสีหนังจากสารสกัดมะกอก และการออกแบบชิ้นส่วนตกแต่งทั้งหมด สามารถถอดแยกชิ้นเพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำและรีไซเคิลได้ ไม้ที่ได้รองรับจาก เอฟ เอส ซี bmw ได้ประสานงานกับองค์กรพิทักษ์ป่าไม้ และมุ่งมั่นที่จะใช้ทรัพยากรป่าไม้อย่างรับผิดชอบและยั่งยืน ถึงแม้ว่ารถคันนี้จะถูกออกแบบให้ดูเรียบง่าย แต่ยังทรงพลังไปกับมอเตอร์ขับเคลื่อนไฟฟ้า สอง ตัว ที่จะให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ สี่จุดหก วินาที และสามารถวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง สำหรับการชาร์จพลังงาน รองรับการชาร์จพลังงานแบบเร็ว จากกระแสตรง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ ทำให้การชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาไม่ถึง สี่สิบ นาที Wallbox ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า ชั่วโมงสำหรับการชาร์จจนเต็ม ความสง่างามและความเรียบง่ายของ ChaiTech ChaiTech คือเทคโนโลยีที่จะเปิดเผยหน้าที่ของมันเมื่อมีการใช้งานเท่านั้น และเป็นครั้งแรกที่มีการรวมลำโพงเข้ากับโครงสร้างของเบาะที่นั่ง พวงมาลัย design แบบหกเหลี่ยม และหน้าจอ BMW Curved Display ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และ สิบสี่จุดเก้า นิ้ว ถือเป็นส่วนหนึ่งของระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่ของ BMW อย่าง โอ เอส แปด ที่เน้นความเพลิดเพลินในการขับขี่ที่ล้ำสมัย กระจก Panorama Glass Roof แบบ Electrochromic Shading สามารถเปิดการใช้งานโดยการกดปุ่ม ป้องกันไม่ให้แสงแดดเข้าห้องโดยสารโดยตรง โครงสร้างของกระจกลามิเนต สามารถป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตได้อย่างเหมาะสม และความสบายด้านเสียงที่ดีเยี่ยมตามมาตรฐาน BMW ได้ออกแบบแพลตฟอร์มของ BMW iX ใหม่ทั้งหมด ประกอบไปด้วยโครงสร้างตัวถังแบบอลูมิเนียม Space Frame และเสริมความแข็งแรงด้วย carbon cage ความโค้งมนของรถยนต์ทำให้รถดูมีความเรียบง่าย และกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงทึบ ลดช่องรับอากาศลง และเพิ่มเซ็นเซอร์วัดระยะเพื่อช่วยในระบบการขับขี่อัตโนมัติจำนวนมาก รวมไปถึงการซ่อนกล้องและเรดาร์ไว้ได้อย่างเรียบเนียน นี่คือการออกแบบที่ BMW ใช้ในช่วงหลังนี้นะครับ สำหรับเทคโนโลยีหรือความยั่งยืนมีอะไรที่น่าติดตามต่อไป ชาว bimmer ทุกท่านสามารถรับข่าวสารดีๆโดยการกด subscribe ช่อง Genius Millennium Auto ไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ